ต้องการรับสมัครผู้หญิงไทยจากประเทศไทยนิสัยดีต้องการใช้ชีวิตคู่อยู่ที่อิตาลี กับผู้ชายอายุ 85 ปี สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้เจอกันในครัวนะคะ <laughs> ทำวุ้นค่ะ จะทำวุ้นไข่ นะคะ ก็คุยไปด้วยเนาะ คุยไปด้วยทำไปด้วย วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องนี้นะคะ เรื่อง ตุ้ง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 แป๊บนึงค่ะ เรื่องอะไรอะไปอ่านเจอนะคะ ไปอ่านเจอ เขาบอกว่า จำไม่ได้ว่าเป็นฝรั่งประเทศไหนนะคะ มีคนหนึ่งเขามาประกาศ รับสมัครสาวไทยนะคะ อายุ 40 30 40 ถึง 50 ปีหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ ให้ไปดูแลคนแก่อายุ 80 ปีผู้ชายนะคะ แล้วทีนี้ เขาก็ บอกว่า ถ้า โชคดีหรือฝรั่งถูกใจ เขาก็จะแต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ คือไป เป็น เอาตรงๆนะคะตั้ง จากที่ป้าแก้วอ่านก็คือ ไปเป็นเมียด้วย ไปเป็นคนรับใช้ด้วย ทำงานบ้านดูแลปฏิบัติทุกอย่างนะคะ ให้กับผู้ชายฝรั่งคนนี้ เขาจะทำวีซ่าให้นะคะ ทำวีซ่าให้ไปอยู่ 90 วัน มันก็คือวีซ่าท่องเที่ยว 3 เดือนนะคะ ทีนี้ ตอนแรกๆป้าแก้วก็คิดว่า มันก็โอเคนะ แต่ฟังไปฟังมาเฮ้ย ต้องจ่ายค่าในหน้า 50% หรือเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวป้าแก้วไปดูข้อมูลใหม่นะคะ มันก็เลยว่า อุ๊ย ขนาดนี้เลยเหรอ หักค่าในหน้า ผู้หญิงไป ดูแลปฏิบัติฝรั่งแต่ว่า เขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างนะคะ เขาจะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้เลย แล้วทีนี้ ดูไปแล้วก็มันไม่คุ้มนะคะ ป้าแก้วบอกเลยมันไม่คุ้ม เหมือน เอาตรงๆนะคนแก่ประมาณเนี้ย จู้จี้จุกจิกนะ80 ปี จะเลอะเลือนแล้วหรือเปล่าไม่รู้ขนาดสามีป้าแก้ว60 67 ปีนะคะ บางครั้งแกก็หงุดหงิดแกไม่ได้บ่นให้เรานะคะคือแกยังพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองอยู่แต่แกก็บ่นให้คนอื่นนะคะ แกจะหงุดหงิดในหงุดหงิดในตัวแกนั่นแหละนะคะ ก็เลยว่าเฮ้ยอายุ80 ปีจะขนาดไหน นะคะ มันก็เลย ก็แล้วแต่นะคะคืออยากจะเสียเงินก็ไม่ว่านะคะ ก็ที่ต่างว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วกันแต่เขาบอกว่าไปดูแลคนป่วยไปดูแลคนแก่คนเนี้ย เฮ้ย80 ปี ถ้าจดทะเบียนสมรสปุ๊บนะสมมุตินะคะถ้าไปถึงขั้นตอนที่จดทะเบียนสมรสแล้ว จดทะเบียนสมรส แล้วทีนี้ ไม่ใช่ว่าพอเขาตายแล้วเราจะได้เงินบำนาญเขาเลยหรือว่าได้สมบัติอะไรเขาเลยนะคะในแต่ละประเทศมันจะมีกฎหมายของเขานะคะว่า จะต้องยังไงอะไรนะคะ ต้องอยู่กันกี่ปีกี่ปีก็ว่าไปนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเขาตายแล้วจะได้เงินเลยแล้วถ้าเขามีลูกมีหลานไม่ใช่ว่าจะไปได้ของเขาง่ายๆนะคะ ฝรั่งอย่างนี้เง่าจะตายเกิดฟ้องร้องเกิดอะไรกันขึ้นมาแย่นะคะป้าแก้วจะบอกให้ อย่าเพ้อฝันนะคะเอาตรงๆเลยอย่าเพ้อฝัน มันจะได้ไม่คุ้มเสีย เสร็จแล้ว มันจะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ก็ไม่รู้อะนะ บางคนก็อาจจะ ว่าจะเป็นโชคดีหรืออะไรไป มันก็เป็นเรื่องของคุณนะ ว่าจะอะไรอย่างไรนะคะ รกมาก <laughs> ครัวรกเดี๋ยวป้าแก้วหาไอ้นี่แป๊บนึง ใส่พิมพ์อะไรดีวะ ไม่ได้เตรียมพิมพ์เลย ใส่อะไรดีใส่อะไรดี มันก็อย่างว่าเนาะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า ก็ไม่รู้สิบางคนเขาก็อาจจะคิดว่ามันก็น่าจะโอเค แต่สำหรับป้าแก้วแล้วป้าแก้วคิดว่ามันไม่น่าจะโอเคว่ะ นะ เพราะอะไร เพราะว่า นอนไข่ไม่นอนก้น คนกัน ใส่มันอันนี้เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปห้องนู้นก่อนพักไอ้ตรงนี้ส่วนตรงนี้ไว้นะคะ วุ้นไข่ เดี๋ยวให้รอให้มันเย็นก่อนแล้วก็จะ อุ๊ปส์ ก็จะเอาไป เข้า ตู้เย็นนะคะ เปิดไฟตรงนี้กัน โอ้เสื้อหล่นเสื้อหล่น เดี๋ยว แก้วตรงนี้แป๊บหนึ่งหาตรงนี้นะคะ คือเขาบอกว่าเนี่ย นะคะ คือค่าสมัครเนี่ย 2,000 นะคะ 2,000 นี่ต้องจ่ายในหน้านะคะคนที่จะเข้ามาสมัครเนี่ย ถ้าสมมุติว่าแต่งงานหรือว่าเขาได้เงินเดือนได้อะไรเนี่ยก็จะหักขอหัก 50% นะคะหัก 50% นะคุณ 50% ถ้าสมมุติว่าไป3 เดือน มีเงินให้ 1,000 ถึง 1,500 ยูโร เฮ้ย3 เดือนได้แค่ 1,500 คุณ คนทำงานทั้งเดือนน่ะนะคะ1 เดือนนะคะเขาทำงาน เขาก็รายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 ยูโรหรือจะอัพกว่านั้นนะคะอย่างป้าแก้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า ทำงานเดือนหนึ่งมันก็ได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วนะคะ ไม่คุ้มเลยถ้า1,500 1,500 ยูนะ มันเป็นเงินเท่าไหร่วะ 1,500 ยูโรคูณอ่ะที่ต่างว่า40เนาะ40ก็ได้แค่ 60,000 60,000ถ้าสมมุติว่าเขาขอค่าในหน้า 50% ก็ได้แค่ 30,000 คูณ3 เดือนได้เงิน 30,000 ไม่คุ้มเลยนะคะ เขาบอกว่า ต้องการรับสมัครผู้หญิงไทยจากประเทศไทยนิสัยดีต้องการใช้ชีวิตคู่อยู่ที่อิตาลี กับผู้ชายอายุ 85 ปี ต้องการมาดูแลก่อนสิ้นลมหายใจคือคู่ชีวิตรักคนแก่คือสามารถทำวีซ่าลองมาอยู่ได้ 90 วันนะคะ ถ้าเข้ากันได้ก็จะทำเรื่องจดทะเบียนสมรสสามารถติดต่อมาได้นะคะผู้ชายเจ้าอารมณ์สุดๆเรื่องค่าใช้จ่ายมีเงินไม่มีปัญหานะคะตามภาษาคนแก่ รับสมัครผู้หญิงมาจากเมืองไทยอายุ 45-55 ปีหรือไม่เกิน 60 ปีนะคะที่ดูดีสะอาดทำอาหารได้ทำงานบ้านได้สามารถดูแลคนสูงอายุเป็นคู่ใจสนใจติดต่อมานะคะ มาแต่ตัวค่ะเราจัดสรรให้หมด มีคนไปรับเดินทางกลับพร้อมกันทุกอย่างนะคะพร้อมจ่าย ไม่รับคนที่มีลูกติดเพราะมีภาระจะลำบากอายุตามเกณฑ์ถ้าถูกใจจะจดทะเบียนสมรสนะคะ นี่คือโฆษณาชวนเชื่อนะคะ ที่เขาอยากจะ ที่เขามารับสมัครนะคะแล้วก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆมาเดี๋ยวป้าแก้วจะเลือก อ่านนะคะ คือถ้ามีคนยื่นข้อเสนอ ปัญญาอ่อนแบบนี้นะคะให้ไปอยู่90วันดูแลคนแก่และเป็นเมียด้วย ถ้าไม่ชอบกลับมา ให้ 1,000 ถึง 1,500 ยูโร ตกก็ประมาณ3เดือนได้ 56,000 บาทนะคะ คือตกเดือนละ 18,600 บาทหน่อยๆต่อเดือน รวยแต่เขือเหอะเพอเจอร์ไปจ้างคนดูแล เลยในหน้าก็หน้ามึนนะจะหัก 50% อีกสรุปได้ 9,000 บาทต่อเดือนนะคะ เอาอะไรมาคิดคะนี่มันทำนาบนหลังคนชัดๆรวยและดีมึงก็ดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เอาให้มันสินะคะหาคนรับใช้ระบายอารมณ์เหรอคะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้พูดเองนะคะคือ <laughs> เขาคอมเมนต์มานะคะ เออจริงว่ะป้าแก้วเห็นด้วยนะคะ แล้วก็ อีกคอมเมนต์ต่อไปนะคะมันก็มีจริงๆนะคะคนที่มองข้าม ความโง่ไปเพราะอยากเป็นเมียฝรั่งไงคะอยากเป็นคุณนายยอมจ่ายเงินให้คนหาฝรั่งให้ยอมไปเป็นเมียบวกกับดูแลฝรั่งที่ตัวใหญ่ๆและต้องพยุงแกลุกนั่งทุกครั้งพาอาบน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัวคือฝรั่งพอช่วยเหลือตัวเองได้แต่ถ้ามีคน มาช่วยมันก็จะเร็วขึ้นอีกแรงนะคะ3 เดือนแรกแกแอบบ่นฝรั่งให้แค่เดือนละ 5,000 บาท ต้องเอาที่ทางไปจำนองเพื่อให้ลูกเรียนหนังสือแกอดทนอยู่กับเขาเป็นปีๆตอนนี้ได้ข่าวแล้วว่ายังอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ข่าวแล้วว่ายังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าเพราะคำว่ารอแต่งงานจดทะเบียนนี่แหละ แกถึงยอมอันนี้ก็คงเป็น เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าคนที่เขารู้จัก ก็จะประมาณนี้นะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามีน้องคนรู้จักอายุ 24 ปียอมแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับหนุ่มอเมริกันอายุ 87 ปี เพราะความจนบังคับค่ะไม่เคยไปเมืองนอกเลยแต่ก็ตัดสินใจไป ผู้ชายเป็นมะเร็งลำไส้นั่งรถเข็นตลอดน้องบอกว่าอารมณ์ร้ายมากแต่ก็ทนอยู่ได้8 ปี ไม่เคยได้กลับเมืองไทยเลยฝรั่งเสียชีวิตน้องได้เงินเดือนกินตลอดชีวิตเดือน ละ 30,000 กว่าๆนะคะอยู่ที่ค่าขึ้นลงของเงิน โควิดน้องยังได้เงินจากรัฐบาลด้วยตอนนี้อยู่กินกับสามีคนฮอลแลนด์ แต่ไม่จดทะเบียนน้องมีแต่ได้เลยค่ะนี่ก็วาสนาล้วนๆอันนี้ก็ คือ แต่งงานกับคนแก่อายุ 87 ปี อยู่ด้วยกัน จดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกัน8 ปี 8 ปี 78 ก็เป็น 95 ปี นะคะถึงเสียชีวิตพอสามีเสียชีวิตน้องคนนี้นะ ก็ได้เงิน น่าจะเป็นเงินบำนาญต่อจากสามีนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่ น้องเป็นโสดก็ได้อยู่กินกับ คนฮอลแลนด์แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเพราะว่าการจดทะเบียนสมรสใหม่คือคุณจะไม่ได้เงิน บำนาญในส่วนนั้นหรือเปล่าของสามีเก่าอันนี้ป้าแก้วก็ไม่แน่ใจนะคะแต่สามีใหม่ก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือเราทำงานดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุเรารู้ดีถ้าเราทนไม่ไหวเรายังลาออกได้ แต่นี่คนแก่อายุ 85 ปีเจ้าอารมณ์ด้วยนะคะขนาดบางเคสที่เราไปดูแลเขาแค่พูดว่า จู้จี้นิดหน่อยนี่ เจ้าอารมณ์นี่จะขนาดไหนไปต่างประเทศจะกลับก็กลับไม่ได้นะคะ เขาอายุ 85 ปีก่อนเขาจะตายเราจะได้เงินบำนาญสงสัยเราจะเป็นบ้าตายก่อนกระมังคะนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะเราดูแลคนแก่แค่อาทิตย์ละ2 ครั้ง2 วันครั้งละ4 ชั่วโมงยายแก่อายุ 80 ปีแก่อารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะบางวันแกก็มีดีกับเราบางทีก็บิดเราจนเนื้อเขียวบางทีก็มีด่าเราแรงๆด้วยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่เราสงสารไม่โกรธแกนะคะเวลาที่แก ทำอะไรเราเพราะคิดว่าแกป่วยแต่จะให้อยู่ด้วยทุกวันไม่เอาเสียสุขภาพจิตนะเอาอย่างป้าแก้วก็เคยไปทำงานดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะก็ส่วนใหญ่เป็นคนแก่นะคะ นี่ขนาดเราไปเป็นกลุ่มนะคะไปเป็นกลุ่มคือเขาจะส่ง ไป3คนนะคะคือเป็นของเอกชนจะส่งไป3คนทีมหนึ่งนะคะ ไปดูแล3ครั้ง ไม่ใช่สิ2ครั้งต่อวันนะคะ คือไปตอนเช้ากลับไปตอนเย็นนะคะ ตอนกลางวันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งไปนะคะ ทีนี้ ที่เอาผู้ชายไปเพราะว่า คนป่วยเขาตัวใหญ่ตัวหนักนะคะต้องช่วยพยุงคือเราจะต้องไปมีหน้าที่ไปทำความสะอาดบ้านไป เช็คนู่นเช็คนี่ทำความสะอาดเตียง อะไรให้เขาอะนะคะแล้วก็ดูแลเขา แล้วก็ อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะไปตามบ้านนะคะบางที เขาก็หงุดหงิดใส่เรานะคะคือ ถ้าไปคนเดียวเนี่ย รับรองว่ามีปัญหาแน่นอนแต่อันนี้ดีว่าเราไปกับ ทีมของเราซึ่ง เป็นคนตัวโตทั้งนั้นนะคะแต่ก็ ด้วยใจไม่รักนะคะป้าแก้วก็ทำได้ไม่นานก็โอ้ bye bye ไม่เอานะคะ ทำงานเป็นสาวโรงงานดีกว่านะคะ ทีนี้อันนี้ก็มาดูอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะก็คือ85 ปีควรไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะมีเงินจ้างพยาบาลมาดูแลเลยไม่ต้องเอาคนอื่นมาลำบากล้าง อึล้างเยี่ยวให้แถม ได้เงินไม่เท่าไหร่เพราะเท่าที่อ่านดูในหน้าจะเยี่ยวให้แถม ได้เงินไม่เท่าไหร่เพราะเท่าที่อ่านดูในหน้าจะหัก 50% จากเงินที่ผู้หญิงจะได้สมมุตินะคะผู้ชาย ให้ 1,500 หัก 50% ก็เหลือ750ยูโรนะคะตีเป็นเงินไทยก็คือทำงาน90วันผู้ชายให้เงินแค่นี้ไม่ได้ให้เดือน ต่อเดือนซะเมื่อไหร่นะคะคือ 28,000 หารด้วย3เดือนตกเดือนละ 9,000 นิดๆมันคุ้มไหมคิดดูให้ดีแถมในหน้าคือจะ กินเท่ากับคนที่ดูแลผู้ชายเลยเหรอ แบบได้ทั้งขึ้นทั้งล่องแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากแค่ประกาศหาเท่านั้นนะคะ อีกอย่างนะคะการที่จะได้เงินบำนาญและสมบัติเขามันไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นนะคะ ทรัพย์สินก่อนสมรสลูกเต้าเขาได้หมดค่ะถ้าสมบัติเยอะเขาคงไม่ยกให้ใครก็ไม่รู้หรอกนะคะรวยมากแค่ไหนก็คงมีทนายมีผู้จัดการสมบัติประจำตระกูลใครที่คิดว่าจะมาชุบมือเปิบคิดใหม่นะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงนะคะไม่ได้ขายฝันเลย นะคะ
So it looks like Vanessa was transferred to some satellite station up north right before the war broke out. Must have sucked.
แต่เชื่อไหมว่า
Anyway, I'm curious. Let's head
ป้าแก้วคิดว่าต้อง มีคนนะคะ <laughs> มีคนไปแน่นอนค่ะ นะคะ ก็นะบางคนก็คิดว่าเฮ้ย ได้เท่านี้มัน ก็ดีอ่ะดีกว่าอยู่เมืองไทยไม่ได้อะไรเลยอ่ะก็แล้วแต่นะคะแต่ยังไงก็คิดดูดีๆแล้วกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้
Cast now anyway.
สวัสดีค่ะ